ยูซีก่อน
เรามาขอบพระคุณท่าน
มาช้ามากเลยคนนี้
ที่ให้เรามี
เออ jobby ว่าไง ว่าไงมีงานตรุษจีนแล้วไง เออเออเดี๋ยวตามมาละแป๊บหนึ่ง
ไปเราไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่ารอนมาก่อน
นี่พาแขกรับเชิญบินมาด้วย
โอ้
บินรอรับนี่เรื่องไงวันนี้ วันนี้บินผ่านบินผ่าน
ดีใจมากครับที่ได้เจอกัน
โอ้
เราเจอกันบ่อยแล้วครับ
เอาเงี้ย อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณ jobby
ครับผม
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานตรุษจีนของจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีที่เก้าสิบเก้าครับ
ครับยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ตระการตามากครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนด้านหน้าของงานนะครับ
ด้านหน้าครับด้านหน้า
ครับหน้าเลยครับ ประตูทางเข้าอยู่ข้างหลังเรานี่เองครับ ด้านหลังเราก็มีผู้คนมากมายครับ เข้ามาเดินถ่ายรูปกันครับ
ตอนนี้แน่นขนาดเลยนะครับ
ครับวันนี้เรามากันเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับคุณ jobby
โอ้จำแทบไม่ได้ครับมามาบ่อยมาก
มาทุกวันเลยครับ สนุกมากครับ
วันนี้เขาเรียกว่าวันอะไรครับคุณยูซีรู้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาเรียกว่าวันเที่ยวครับ
วันเที่ยวอ๋อเขามีวันวันจ่าย
วัน วะวันจ่ายวันไหว้และ
วันไหว้ วันรับ
วันเนี้ยวันเที่ยวครับ
วันนี้วันเที่ยวใช่ไหมครับอ๋อครับเพราะว่าเราไปเดินชมกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
บรรยากาศภายในงานครับ ครับ และ แขกรับเชิญของเราครับ ไปเดินล่วงหน้าเราแล้วครับ ตามเลยดีกว่าครับ
เราจะตามเขาไป
ครับ
ดูกันครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางเข้างานตรุษจีนของจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับ จะพาคุณเดินไปดูข้างล่าง
ท่านมากราบไหว้ที่นี่นะครับ ไม่ต้องไป
ของเรานี่สมบูรณ์แบบที่สุด สีชมพูนะครับใบเดียว นำมากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วตรงไปด้านในเลยนะครับจุดธูปเทียนนะบูชาไท่สวยเอี๊ยะนะครับแล้วก็อ่าน
ไปดีกาเลยนะครับ
ครับและนี่ก็คือแพนด้าพระเอกของงานนี้นะครับ
อ่านให้จบเสร็จแล้วก็ทำพิธี ปัดรังควาน
แพนด้าไม่ใช่พระเอกครับ
นะครับปัดสิ่งที่ไม่ดี
อย่ามามั่วครับให้ออกจากร่างกายเรา
ลงแม่น้ำไปนะครับ
เริ่มมาที่ปีเกิด
วันนี้เรามีพิธีกรเยอะเลยนะครับ
มาครับคุณแหวนครับคุณแหวนเกิดปีไหนครับ
หลังจากนั้นก็
พี่วอกครับพี่วอกอยู่ไหน
มากราบไหว้
ใช่แล้วครับ ปีวอกก็คือปีลิงนั่นเองนะครับ
แก้ชงนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญให้ไปแก้ชงทางด้านนู้นนะครับทางขวามือของเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าแก้ชงเสร็จแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญมาทางนี้เลยนะครับมาร่วมกันนะครับทำบุญให้กับปู่กันครับ
ครับคุณหนึ่งฮะ คุณหนึ่งเกิดปีอะไรครับปีวอกชงนะครับ ชงอะไรครับ ชงกับเพื่อนเออ เขานึกว่านั่งชงเหล้าชง อะไรอยู่บ้านนะครับ
ครับผมปล่อยปลาล้านตัวคืนชีวิตให้กับแม่น้ำนะครับผมปล่อยปลาต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แล้ววันนี้ว่าจะไปชงนะครับชงชงชงที่ไหนดีครับ
ทงหน้าบ้าน
โดยสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียน nakhonsawan นะครับผมร่วมกับ
อ๋อ กี่คนดีวันนี้
ยังคิดอยู่
บริจาคตามศรัทธา
เราจะชวนเพื่อน
แล้วชวนผมด้วยนะ
ได้เท่าไหร่ก็ได้ครับ
ชวน jobby ด้วย
รายได้ทั้งหมดถวายให้
บอกบอกเวลา
ครับผม
กับเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ
เลิกด้วย
ผมโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
ดูแลเช้าทุกวันนะ สำหรับสถานที่นี้ก็ได้ถูกจัดไว้ให้สำหรับคนมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาพบเจอกับผู้คนมากมายในงานครับทุกวันคนแน่นทุกวันครับ
ดีครับผม
รับประกันครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
คนเยอะมากครับ
คมชัดร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยบ้า
บ้า ไม่ใช่ เอ เจ ดี วี ดี
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับงานตรุษจีนนครสวรรค์ยังมีไปถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับรีบมาครับ สวัสดีครับสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือศาลเจ้านะครับที่ผู้คนมาไหว้แล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สักการะทำบุญกันนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆกันก่อน
คืนนี้เป็นคืนที่หกของงานตรุษจีนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากโพพ่อพี่น้องผ่านไปผ่านมาแล้วยังไม่ได้ไหว้เจ้าทำบุญก็ขอเรียนเชิญครับ ทุกทีเรามีนะฮะมาจิตไหว้เลยแล้วจะทำบุญครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ขอขอ
ส่วนด้านหลังที่ผมยืนอยู่นี่เป็นเวทีการแสดงงิ้วนะ สำหรับใครที่ชอบชื่นชมการแสดง การระบำงิ้วก็มาดูได้ที่จุดนี้นะครับ
ปีโม่ไม่ได้
แหวนมึงได้ยินเปล่า มันบอกอ่ะ ซื้อฉันสิชื่อฉันซื้อฉัน ซื้อฉัน
เรียกฉันสิเรียกฉันสิอันนี้ไม่ใช่อานาเบลนะครับ
เต้นได้เลย
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca.
ครับ วันนี้เราก็เดินกัน สองสาม ชั่วโมงครับกับในงานตรุษจีนของจังหวัดนครสวรรค์ครับกับพวกเรานครสวรรค์ไนท์ไลฟ์ครับครับเป็นไงบ้างครับคุณแหวนครับกับรายการเรา
ครับผม
สนุกสนานดีนะคะ
เหนื่อยไหมครับคุณแหวน
เหนื่อยค่ะ นี่คิดว่าน้ำหนักน่าจะลดไปประมาณ เจ็ดแปด โลนะคะตอนนี้
เจ็ดแปดโลเลยเหรอฮะ
ใช่
ขนาดนั้นเชียว
เราจะมาเดินสักห้าวันนะจะได้ผอมๆกับเขาบ้าง
โอ้ย เห็นอยู่ว่าใครนั่งข้างหลัง
โอ้โห
โอ้มานั่งด้วยกันครับลงมาลงมา
โอ้
เอออ่ะ
ย
แขกคนพิเศษนะครับ
เบียดเบียดกันเบียดเบียดกัน
เบียดกันสุดๆตอนนี้
ฮะนี่แหละครับ ครับ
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 nakhonsawan ไนท์ไลฟ์ครับ
เขาบอกต้องมาครับงานตรุษจีนครับใช่ไหมครับคุณหนึ่งครับต้องมาให้ได้ครับสนุกมากครับครับแน่นด้วยครับครับครับ
ใช่ครับ ครับ
ฮะไม่มีอะไรครับ ต้องมาต้องมา ครับ ครับ
ใครยังไม่มาก็มาครับมา
ครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่เราสองคนได้ทำการส่งแขกรับเชิญกลับบ้านทางกำแพงไปแล้วครับ
กลับบ้าน
ก็เหลือคิว
เราเราจะมีลูกเล่นบ้างไหมครับเนี่ย
มีแน่นอนฮะขากลับเรา
เรา เราจะกลับแบบพิสดารหรือจะกลับแบบปกติ
ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ
ของเล่นเยอะ
เป็นไงบ้างครับคุณ jobby คุยแบบทางการหรือเปล่าเมื่อกี้แขกรับเชิญเราไร้สาระไปหน่อย
ใช่ครับ
คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับคุยยากคนเยอะ
คุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ
ฮะ รายการเราต้องเราสองคนเท่านั้นครับ
ใช่
ที่จะต้องมาเปิดและปิด
เราสองคนนี่อะไรครับพิสดาร
ครับใช่แล้วครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับรับประกันได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นไงบ้างครับได้แล้วบ้างไหมครับวันนี้
ได้อะไรบ้างครับคุณผมผมถ่ายครับวันนี้ผม
อ๋อผมได้แว่นมา
ไม่อะไรฮะ
แว่นเลเซอร์
อ่า
ผมขายเขาบอกใส่ใส่แล้วยิงเลเซอร์ได้
ผมผมขอลองลอง ผมอยากลองมั่งแล้วเนี่ย ไม่เห็นมันยิงได้เลยครับ
คุณมันมีสวิตช์เดี๋ยวผมทำให้ดู
นะฮะ ว้า
ไอ้บ้าเดี๋ยวไฟไหม้คุณกดเล่นไปทั่วเก็บเก็บเก็บดีกว่าเก็บดีกว่า
โอ้อ๋อยังเหรอ อันตรายครับ
อย่าเล่นเลย
<laughs> เลอะเทอะมาก
ขาดหมด นะครับวันนี้
ครับผม
ไม่หมดแค่นี้ครับงานตรุษจีนนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
เทปหน้าลองมาต่อกันที่งานตรุษจีนที่เดิมนี่แหละครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
แต่เราจะพาคุณไปเดินเที่ยวชมร้านค้าที่ของถูกและมีคุณภาพใช่ครับร้านค้ามากมายเลยครับที่มาตั้งงาน
ร้านค้าด้วย ตรุษจีน
นี่เป็นแค่ส่วนแรกนะครับที่เรามากัน
ตรุษจีนนครสวรรค์เนี่ยมีทุกอย่างจริงๆ
ใช่ครับยังเหลืออีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นร้านค้าขายของคุณ
ครับผม
ครับ
เราน่าจะคราวหน้า
เทปคราวหน้าเราจะพาคุณไปครับหลังจากที่เราได้ลองสำรวจมาแล้วเจ็ดวันครับวันนี้วันที่เจ็ดแล้ว
ใช่ครับผม
เหลืออีก อีกกี่วันนะคุณวันที่หมดวันที่ยี่สิบสามครับ
สามครับวันอาทิตย์ครับ
ครับก็เหลืออีกนั่นแหละสี่ห้าวันครับครับประมาณนั้น
อีกสองสามวัน สี่ห้าวันเหลือสองสามวันครับ
<laughs> ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
อ๋อ
สี่วันครับสี่วันครับรีบมานะครับ
สี่วัน
ถ้าคุณไม่มาปีนี้คุณจะเสียใจครับเพราะปีหน้าเป็นปีที่หนึ่งร้อยแล้วครับ
ครับผม
ปีนี้ปีเก้าเก้า
มันต่างยังไงเก้าสิบเก้าครับ
อ้าว ก็คุณถ้าไม่มาเก้าสิบเก้าคุณก็ไม่มีโอกาสได้มาปีที่เก้าสิบเก้าไงคุณ
ปีหน้าก็ปีที่หนึ่งร้อย
ก็ร้อยแล้ว
ก็มาปีหน้า
มันไม่ใช่เก้าสิบเก้าแล้วไง
เผื่อบางคนก็ไม่สะดวกครับ
อ๋อบางคนไม่ชอบเลขเก้าเก้า
ใช่ครับ
มาครบรอบร้อยปีเลย
ชอบเลข
แต่ร้อยปีปีหน้ารับประกันครับยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
สามหลักแล้วสองหลัก
ครับวันนี้คุณเราจะกลับกันไงดี
เรา เรายังคิดไม่ออกเลยครับเราขอ ท่าอะไรแปลกๆหรือเรา
ได้ ผมเสกคุณกลับดีกว่า
เสกเลยครับ
ใช่ครับ
เสกยังไงครับ
นาฬิกาผมเนี่ยคุณเห็นไหมนะผมซื้อมาใหม่
โอ้โห คุณนี่ของ
มีระบบมีระบบ
ทันสมัยเยอะจังวะครับ
วาร์ปคุณได้นะเดี๋ยวคุณดู
นะฮะ
หายไปดิมึง
ฮะ
เออหายไปเลย เป็นไงครับผมเสกคุณ jobby กลับบ้านแล้ว ครับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วครับรายการ nakhonsawan Nightlife ครับติดตามพวกเราได้ครับเทปหน้าครับกับงานตรุษจีน part สองครับสำหรับวันนี้ผม ยูซีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณพาผมมาที่ไหนวะเนี่ย พบกับผมได้ใหม่นะครับในรายการ nakhonsawan Nightlife ครับผมเจอกันผมหาทางกลับก่อน กลับไม่ถูกเลยเนี่ยแย่แล้ว